สวัสดีเย็นวันศุกร์ที่ สอง ของการทำงานที่ CERN ครับ องค์กรนิวเคลียร์ยุโรป เดี๋ยววันนี้เราไปทำการทัวร์เล็กๆแล้วกัน ก่อนที่จะกลับโฮสเทลนะครับว่าที่สำนักงานใหญ่ขององค์กรนิวเคลียร์ยุโรปเนี่ยมี Facility มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไร และออฟฟิศหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวพาทุกคนทัวร์เล็กๆแล้วกันนะครับว่าที่ที่ผมมาทำงานอยู่ที่เนี่ยมีแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพาทุกคนไปทัวร์ออฟฟิศนะครับ ผมอยากจะทำความเข้าใจทุกคนอย่างนี้ก่อน เพื่อที่ทุกคนจะได้อินมากขึ้นในตอนที่ผมพาทุกคนไปทัวร์ออฟฟิศเนาะ คือองค์กรนิวเคลียร์ยุโรปเนี่ยครับถูกตั้งมาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะหาคำตอบง่ายๆเลยครับว่าจักรวาลกำเนิดจากอะไรและเกิดขึ้นมาได้ยังไง เออฟังดู futuristic ป่ะ ดูแบบอนาคตมากเลย นั่นคือคำถามพื้นฐานง่ายๆ แต่ความจริงก็มีสิ่งที่อยู่ยิบย่อยภายใต้นั้นอีกเยอะแยะมากมาย คำถามคือแล้วเขาศึกษาด้วยอะไรล่ะ เขาศึกษาด้วยการจับอนุภาคครับ โปรตอนสองตัวเนี่ยมาชนกันปุ้ม ระเบิดออกกลายเป็นโกโก้ครันช์และศึกษาว่าภายในนั้นเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง และเอาไปศึกษาต่อได้ยังไง นั่นคือแบบ สั้นๆ ง่ายๆ ซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะทุกคน มันมีเยอะกว่านั้นมากมากโอเคนะ ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็เดี๋ยวคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวเรามาทำคลิปนั้นให้แล้วกัน แต่นั่นแหละครับ สรุปสั้นๆ ง่ายๆ คือเซิร์นพยายามหาคำตอบว่าจักรวาลเอกภพเกิดขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะ อย่างแวดล้อมผมแน่นอนวิศวะเครื่องกลครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีวิศวะคอมพิวเตอร์ มีวิศวกรรมซอฟต์แวร์ มีวิศวะโยธานะครับ แน่นอนเหล่านี้ก็คือแก๊งของวิศวกร นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีแก๊งนักฟิสิกส์อีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำงานใน part นั้นไง และแน่นอนครับเซิร์นไม่สามารถ run ด้วยแค่คน สอง กลุ่มนี้คือวิศวะและนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์อย่างเดียว แต่มันก็จะต้องมียิบย่อยมากมายครับ เช่นนักบัญชี นักแอดมินเอ่อฝ่ายทรัพยากรบุคคลฝ่ายอื่นๆ เหมือนหน่วยงานอื่นเลยครับ แต่ว่าหลักๆที่คนอยากจะมาทำงานที่เซิร์นแน่นอนก็สองฝั่งนี้เนาะหมายถึงว่าใน field ของพวกเราที่ดูช่องนี้กันอยู่ใช่ไหม เออ ก็น่าจะเป็นฝั่งนี้ซะมากกว่านะครับ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปทัวร์ออฟฟิศกันก่อนกลับโฮสเทลครับวันนี้ ไป เริ่มกันจากโต๊ะทำงานของผมเองเลยนะครับ ก็มีสมุดโน้ตครับที่เอาไว้จดว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้าง แล้วก็มีอะไรสำเร็จบ้างนะฮะ ก็แยกเป็นวันๆไป อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะฮะไซส์ เอ สี่ ที่ได้ฟรีมาจากสำนักงานอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถไปขอฟรีได้หมดเลยอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะครับ รวมถึงแก๊ง นี่ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนตัวครับที่มีสเปคก็ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ก็มีให้ใช้แล้วก็เป็นระบบ สอง จอนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูดีกว่า นี่ครับชื่อว่า Computer Management Framework นะครับ จะมีโปรแกรมให้เราเลือกใช้งานมากมายนะครับ เป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับทั้งทางวิเคราะห์และทางวิศวกรรมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกลงโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็เอาเป็นว่ามันมีให้ทุกคนเลือกสรรนะฮะ นี่คือ service ที่ดีมากๆเลย มีโปรแกรมให้เราเลือกเยอะมาก นอกเหนือจากนั้นระบบภายในของ CERN ครับยังดีมาก มีระบบช่วยเหลือตลอดเวลา สมมุติว่าผมมีปัญหาอะไรนะครับ สามารถมาทำผ่าน CERN Service Portal ได้ อย่างเช่นเรื่องที่ผมเคยขอความช่วยเหลือไป โอ้โห เยอะมากใช่ไหม นี่ อย่างเช่นเรื่องแม้กระทั่งเรื่องจักรยานเช่ายืม มีเรื่องเอ่อการจ่ายเงินค่าโรงแรม มีเรื่องการขอ license ของซอฟต์แวร์นี้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย สามารถมาขอได้ในนี้ครับ แล้วเขาก็จะมีคนมาตอบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการอัปเดตกันนะครับ ให้ดูแบบๆนะ นอกเหนือจากนี้ยังมีระบบอะไรอีกที่น่าสนใจ อ่ะ เช่น เช่น ระบบนี้ครับ ระบบจองห้องประชุม สมมติว่าผมอยากประชุมที่เวลา อ่ะ พรุ่งนี้เวลาหกโมงเย็นผมก็ search แล้วผมก็จะสามารถค้นหาได้เลยว่ามีห้องประชุมไหนว่างอยู่ แล้วก็มี facility อะไรให้บ้าง มีโปรเจคเตอร์ไหม มีคีย์บอร์ด มีที่นั่งยังไง มีไมโครโฟนหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ นี่คือแค่คร่าวๆของสิ่งอำนวยความสะดวกในฝั่งของซอฟต์แวร์นะครับทุกคน ความจริงมีอีกเยอะมากๆ แน่นอนครับ ขาดไม่ได้ก็โน้ตบุ๊กของตัวเองที่เอามาด้วยฮะ เอาไว้ดูประกอบกันกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็มี สาม จอไปเลย ทีนี้สิ่งหนึ่งผมอยากอวด Facility นี้มาก คืออย่างเช่นผมต้องการ printed material หรือว่ากระดาษปริ้นๆเนี่ย ผมสามารถสั่งปริ้นจากคอมตัวเองก็ได้ หรือคอมของสำนักงานก็ได้ เช่นสมมุติ อ่ะ โฆษณาล่าสุดครับ งาน paper ล่าสุดของพวกผมที่เพิ่งได้รับการตีพิมพ์ไปนะฮะ paper ที่สอง อย่างเช่นสมมุติผมอยากสั่งปริ้นเพื่อเอาออกมาอ่าน ผมก็สามารถที่จะสั่งได้เลย นี่ งานนี้ใช่ไหม ผมก็สั่งปริ้น แล้วก็เลือกชื่อเครื่องได้เลยครับ แล้วก็กดปริ้น แล้วเดี๋ยวเราออกไปเอากัน อยู่ใกล้ๆนี้แหละนะครับ สามารถเลือกเครื่องปริ้นตามที่เราต้องการได้ เพราะว่ามีเครื่องปริ้นให้ใช้ฟรีอยู่รอบ CERN เนี่ยประมาณ สิบแปด ล้านตัว แล้วก็โซนนี้ครับที่เคยรีวิวผ่านๆไปแล้วในห้องผมมีไมโครเวฟ เครื่องทำกาแฟและตู้เย็นครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็โถงทางเดินสำนักงานทั่วไป ซึ่งก็จะเป็นประตูของแต่ละห้องนะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกมันเป็นเวลาเลิกออฟฟิศแล้ว ดังนั้นคนก็เลยกลับกันเยอะแล้วนะครับ ก็เลยสามารถที่จะนำเสนอได้นะฮะ แล้วก็พอสุดโถงทางเดิน เราก็เจอกับทาดา ก็คือเครื่องปริ้นนะครับ ก็คืออยู่แค่ตรงนี้เลย สิ่งที่ผมสั่งปริ้นเอาไว้จากในห้องเมื่อกี้ครับ เดินออกมาสุดทางเดินก็เสร็จสิ้นพอดี สิ่งที่ปริ้นออกมาไม่ขี้หมูขี้หมาเลยนะครับทุกคน เป็นการปริ้นเลเซอร์สีสีเลยนะฮะ เป็นไง คุณภาพปะ เดินลงมานิดหน่อยอีกชั้นหนึ่งครับ มีตู้กดน้ำให้เรากด อย่างที่บอกครับ บ้านนี้เมืองนี้น้ำเขาแพง กรอกน้ำกินเอาถูกกว่าเยอะ Yeah, I'm leaving.
Okay. Uh, see you on Sunday, no?
Yeah, sure. ให้ดูนิดนึงครับทุกคนหน้าอาคารที่ทำงานนะฮะเขาก็จะมีบอกว่า building number เท่าไหร่นะครับ สิบแปด สิบเก้า มีใครเป็น security ครับ ก็จะบอกนะว่าใครที่รับผิดชอบความปลอดภัยของตึกนี้ แล้วก็สามารถติดต่อได้ยังไงนะครับ คือที่เซิร์นอย่างเงี้ยจะต้องมีอย่างเงี้ยทุกตึกครับ คือที่เซิร์นเนี่ยนะครับเรื่องความปลอดภัยด้วยความที่มันเป็นหน่วยงานที่ใหญ่มากๆ ดังนั้นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่concern หลักมากๆ ดังนั้นแต่ละอาคารก็เลยจะมี security number ให้อยู่ด้านหน้า และเป็นบุคคลผู้ต้องรับผิดชอบกับ security ณจุดนั้นๆนะครับนั่นคืออาคารที่ผมทำงานสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีประมาณนั้น ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับนะทีนี้ผมจะพาเดินไปโรงอาหารที่ผมไปทานเป็นประจำเป็นโรงอาหารที่ใหญ่ มันมีสองโรงอาหารเนาะโรงอาหารเล็กกับโรงอาหารใหญ่โรงอาหารเล็กเนี่ยผมนิยามเองนะ โรงอาหารเล็กเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณ ตึกอาคารหลัก แต่เดี๋ยวเราไปดูโรงอาหารใหญ่กันก่อน ซึ่งอยู่ตรงหน้านี้เองครับ อย่างที่บอกนะครับ คุณอยู่เจนีวาคุณจะต้องเดินขึ้นเนิน เหมือนขึ้นเขาตลอดเวลา ซึ่งมันก็ไม่ได้เนินใหญ่มากนะอันเนี้ยก็ยังดีฮะ แต่ถ้ามองลงไปฝั่งข้างหลังนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า เอ้ย มันก็เนินนี่หว่า ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม ระหว่างทางเราก็จะเห็นความตะมุตะมิ ของแก๊งน้องเดซี่ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ เต็มไปหมดเลย อย่างที่บอกนะครับทุกคนไม่ว่าจะอาคารจะเล็กจะใหญ่ ก็จะมีเลขกำกับไว้เสมอ รวมถึงสิ่งนี้ครับ ก็มีเลขกำกับเอาไว้ และมีบุคคลผู้รับผิดชอบต่อความปลอดภัยของสิ่งสิ่งนี้ครับ ซึ่งขนาดไม่ใช่ตึกไม่ใช่อาคาร ยังมีบุคคลผู้รับผิดชอบเลยทุกคน อีกหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถสังเกตได้จากทุกที่ในเซิร์นนะครับ คือ Shuttle Service นะ ก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับฟรี แล้วก็ มีตารางให้นะครับว่า จะเดินทางไปไหนบ้างนะครับ เวลาเท่าไหร่ ซึ่งผมก็สามารถนั่งรถนี้แหละ กลับโรงแรมได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พาทุกคนเดินเล่นดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาขึ้นรถ ไม่ใช่ป้ายนี้ด้วย นี่ครับข้างหน้าของเราก็เป็นโรงอาหารแล้วครับ นะ Restaurant สอง ถ้าสมมุติทุกคนสังเกตเห็นได้นะครับ อาคาร ห้าศูนย์สี่ นะครับ ด้วยวิวด้านข้างที่เป็นภูเขาและสวน จะสังเกตได้ว่านี่คือเวลาเลิกงานจริงๆนะทุกคน ปกติโรงอาหารเนี่ยที่จอดรถเต็มนะครับ แต่ตอนนี้คือว่างมาก ไม่มีรถเลย ผมรู้แล้วทำไมที่จอดรถแม่งไม่มีคน ก็เพราะว่าโรงอาหารปิดแล้วยังไงล่ะ แต่ก็มีคนมาเล่นปิงปองอยู่ด้านหน้านะฮะ มีโต๊ะปิงปองให้เล่น แล้วก็มีไอตัวเหมือนโต๊ะฟุตบอลน่ะให้เล่นนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็นี่คือที่นั่งทานข้าว แล้วก็เป็นโรงอาหารที่ข้างในก็มีที่นั่งทานข้าวอีกเหมือนกัน เป็นโรงอาหารสองชั้นนะครับ อืม ลายอาหารก็อาหารฝรั่งนะครับ มีขนมมี hot dish อาหารจานร้อน ในราคาที่ range ตั้งแต่ แปด ฟรังจนถึง สิบ ฟรังนะครับ สิบ กว่าๆด้วยอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเฉพาะอาหารจานเดียวนะครับ ไม่รวมขนมไม่รวมน้ำนะ และถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่าโรงอาหารไกล หิวแล้วทำยังไงดี มีคาเฟ่ให้คุณเลือกสรรครับ สังเกตคาเฟ่ได้ง่ายๆจากอาคารที่มีป้ายนี้นะครับ cafeteria ก็จะมีคาเฟ่เล็กๆอยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็คือคาเฟ่ตั้งอยู่ใจกลางออฟฟิศเลยนะครับทุกคน และแน่นอนครับว่าเมื่อคุณมาคาเฟ่ ในเวลาที่ทุกอย่างปิดแล้วนะครับ ก็เศร้าๆไปครับ นอกเวลางานนะครับ ก็มีคาเฟ่ให้คุณนั่งนะครับ แต่ ซื้อไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณอกหักไม่เป็นไร ออกมานิดหน่อย เพียงหัวมุม ก็จะมีตู้ vending machine ให้คุณเลือกสรรกดได้ฟรี ไม่ใช่ฟรีสิ กดได้เอง จ่ายเงินตรงนั้นที่เป็นบัตรนะครับ หรือถ้าอยากกินน้ำดื่ม ก็ฟรีตรงนี้ก็มีครับ มีน้ำร้อนไม่น้ำเย็น sparkling water น้ำแบบอารมณ์เหมือนโซดา น้ำร้อน น้ำร้อนโคตรโคตรที่เซิร์นมีสิ่งนี้ให้เช่าด้วยนะครับ ก็คือจักรยานนะ จักรยานก็มีหลายแบบ จักรยานธรรมดา จักรยานที่มีตะกร้า จักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยครับทุกคน ทุกๆอาคารก็จะมีที่จอดรถ จอดจักรยาน จอดมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองนะครับ ทุกๆอาคารนะ เรียกว่าอย่าเรียกว่าสำนักงานใหญ่ขององค์กรนิวเคลียร์ยุโรปเลย เรียกว่าประเทศเซิร์นจะดีกว่า มีทุกอย่างจริงๆ อันนี้ก็คือ โรงอาหารอีกแห่งหนึ่งของเซิร์นครับ Restaurant หนึ่งครับ อันนี้ที่นี่จะมีสีสันมากกว่า Restaurant สอง นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น Friday night ทุกคนก็จะมา hang out party กันที่นี่ นี่แหละครับ เวลา hang out party กันก็คือพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย พอพระอาทิตย์ตกดินสี่ทุ่มครับ สิ่งที่เหลือในเวลานี้นะครับ ก็คือแก๊งเครื่องดื่ม และเครื่องดื่มครับ อาหารก็คือเหลือแค่ขนม นอกนั้นหมดมาแล้ว เดินออกมานิดนึงจากตรงโรงอาหารนะครับ ข้างหลังผมก็คือร้านขายของที่ระลึกบวกกับไปรษณีย์สวิตเซอร์แลนด์นะครับ มีธนาคาร ยู บี เอส นะครับ ตรงนู้นมียูนิก้าซึ่งเป็นเหมือนกับบริษัทประกันชีวิตตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะนี่คือ main building หรืออาคารหลักของเซิร์นครับ นี่เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนกัน ก่อนขึ้นไปข้างบนแวะพามาดูนี่นิดนึงฮะ มีบูธถ่ายรูปแต่ก็ไม่ได้ฟรีนะครับ อันนี้เสียตังค์แล้วก็มีคอมพิวเตอร์คาเฟ่เล็กๆให้ใช้สำหรับกรณีเร่งด่วนครับ อย่างที่บอกเครื่องปริ้นมีกระจายอยู่ทั่วเซิร์นเลย อยากใช้ที่ไหนก็แค่ จำเลขเครื่องไปครับ นี่คือห้องประชุมใหญ่ของเซิร์นนะครับ ซึ่งเวลานี้ก็ปิดแล้วนะฮะ เอาไว้ประกาศงานต่างๆนานา เช่นงานค้นพบอะไรในทางวิทยาศาสตร์นะฮะ เดี๋ยว insert ภาพให้ดู schedule ของวันก็จะบอกว่าหน้าห้องประชุมว่าวันนี้มีอะไรถึงกี่โมงนะฮะ ก็คือที่เรา book ห้องไว้ครับ ก็จะมาขึ้นอยู่หน้าห้องอย่างนี้แหละ ห้องประชุมทุกๆห้องเลย ถัดจากห้องประชุมที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ เดินผ่าน corridor ตรงนี้มา ทางเดินโถงทางเดินตรงนี้ ก็จะไปห้องสมุดได้ครับ ห้องสมุดที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่คืออาคารหลักของเซิร์นที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ที่มีธนาคารมีอะไรก็คืออยู่ข้างในนี่แหละ ที่คุณน้าคนนั้นเขาก็มาจะเข้าไปนะฮะ ก็คือเป็นวิวจากห้องสมุดมองตรงนี้ได้เลย ก็คือเราเดินอ้อมไปเนี่ยครับผ่านทางเชื่อมตรงนี้มา ก็มาห้องสมุดเลย และถ้าผมเดินต่ออีกนิดนึงนะทุกคน มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากอวดนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน นี่ถึงแล้ว มันอาจจะดูลึกลับหน่อยนะครับ แต่นี่ครับ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่า World Wide Web was born หรือเกิดที่เซิร์นครับ ก็คือเว็บทั้งหมดครับ ดับเบิลยู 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 แล้วตามด้วยชื่อเว็บอะเกิดที่นี่นะทุกคน โดยคุณทิมเบอร์เนอร์สลีซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดห้องนี้คืออดีตห้องทำงานของเขานะครับ ก็เลยมี plaque หรือป้ายนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่รู้ก็ได้แต่ถ้ารู้ก็ดีครับ ตรงนู้นว่าเยอะแล้ว ตรงนี้ก็คืออยู่กันเป็นหมู่คณะ เป็นหมู่บ้านเลยนะฮะสำหรับดอกเดซี่ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ห้องน้ำนะครับทุกคน สิ่งที่ผมอยู่ตอนนี้คือฟึ้งห้องอาบน้ำครับ ใช่ครับ มีทั้งผู้ชายผู้หญิง อันนี้คือห้องผู้ชายนะ เออ นอกเหนือจากห้องน้ำปกติแล้วเราก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับ เป็น facility หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มีทุกอาคารนะ เออ แต่เราก็สามารถเช็คจุดได้ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ นี่คือห้องอาบน้ำก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนสำหรับการทัวร์สำนักงานใหญ่องค์กรนิวเคลียร์ยุโรปหรือว่าประเทศเซิร์นครับ ความจริงคือมันมีอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายที่ไม่ได้พาไปดูนะครับ แต่ว่าด้วยเวลาที่เรามีอย่างจำกัดครับ เพราะว่าผมจะต้องกลับไปที่ป้ายรถเมล์เพื่อขึ้นรถกลับโรงแรมแล้วไม่อย่างนั้นก็คือตกรถนะครับ แล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่ผมมาตอนเย็นเดินทัวร์ทุกอย่างก็จะปิดปิดปิดประมาณนี้ แต่ว่าก็พอให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วกันนะครับ ว่าที่นี่เขามี facility อะไรอีกมากมายนะครับ ระบบหลังบ้านเขาดีมากๆจริงๆนะครับ รวมถึงก็จะยังมีอีกเยอะแยะที่ผมไม่ได้พาไปดูเช่นหน่วยงานดับเพลิง มีตำรวจที่อยู่ข้างในเองอะไรอย่างเงี้ย มี medical hub นะครับที่สามารถไปได้ไม่ว่าจะเป็นป่วยทางกาย หรือแม้กระทั่งขอพบจิตแพทย์ก็สามารถทำได้ครับ แล้วก็อย่างเช่นนักเรียน summer student ก็สามารถไปขออุปกรณ์ในการไปเที่ยวไป trekking ได้ มีให้เช่ามีให้ยืม มีหลากหลายสิ่งให้คุณเลือกสรรครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการทัวร์ออฟฟิศแบบรีบๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye.